ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามชนเถอะนะครับวันนี้อยู่ที่ อ่าไร่สามชนที่เก่านะครับเมื่อนี้ผมได้ผักกาดมานะครับอ่าผักกาดจากตลาดนะครับตัวนี้กินดีนะครับผักกาด บ่จำเป็นต้องต้มนะครับสำหรับผักกาดนี่สามารถเอาให้กินได้เลยแต่เราควรสิ อ่าล้างน้ำแน่นะครับเพราะว่า ลดการปนเปื้อนของสารเคมีที่มากับ ผักนะครับถ้าหมูกินไปก็ อาจเกิดโรคได้นะครับ ให้เกิดโรคขาอ่อนนะครับขาอ่อนแรงนะครับพวกนี้ครับผักพวกนี้นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวน้อยนะครับเริ่มใหญ่ขึ้นแน่แล้วครับเพราะว่า บ่มีตัว แย่งอาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผักกาดให้มันกินอีกรอบนึงนะครับ เมื่อนี้ได้มาค่อนข้างสิ หลายนะครับ ได้มาในจำนวนที่พอพอกินนะครับ พออยู่ท้องเขาเลยล่ะครับมื้อนี้ นี่นะฮะ โยนให้กินที่ผมโยนให้กินนี่บ่ใส่กระถางให้กินก็เพราะว่าอยากให้ตัวน้อยนี่ได้กินนำนะครับ ถ้าอยู่ในกระถางนี่ครับเขาสิกินแต่เฉพาะตัวผู้นะครับกับตัวเมียตัวใหญ่นะครับ เราสามารถ แยกออกบ่ได้นะครับแต่ว่าเขาสิกินจั่งซี้นะครับ ตัวน้อยมันขึ้นได้อ่ามันสามารถคาบ กินออกไปข้างนอกได้นะครับ ตัวอื่นก็บ่รังแกมันนะครับ เห็นบ่สิเห็นอ่าพี่น้องสิเห็นว่ามันสิกินไผกินมันนะครับช่วงนี้ ในระยะกินแรกๆถ้าอาหารมันเพียงพอนะครับ สิบ่กัดกันนะครับ ตัวเมียผมนี่ท้องแล้วครับตัวนี้ที่เห็นซ้ายมือของพี่น้องนะครับ ท้องแล้วนะครับตัวนี้ ตัวเมียนะฮะแต่ นี่แหละครับคือข้อเสียของหมูป่าเราบ่สามารถรับนับระยะวันการผสมของมันได้นะครับ เราบ่กะคำนวณมื้อที่ คลอดได้บ่แม่นยำนะครับเหมือนหมูบ้านนะครับ หมูบ้านหมูขาวจั่งซี้เราผสมแล้วก็สามารถนับ วันเวลาได้แม่นยำนะครับมื้อคลอดมื้อใดนะครับเราสามารถแยกออกได้ตอนใดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับในการ สังเกตหมูของเรานะครับสิเห็นแล้วนมหย่อนๆนะครับพี่น้อง นมสิหย่อนนะครับหลังสิเอียหลังสิแอ่นนะครับ ยิ่งหย่อนแรงยิ่งใกล้คลอดแรงนะครับระยะนี้ก็ โดยโดยที่ระยะตั้งท้องของมันประมาณสามเดือนกว่านะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวอีกสักพักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็สิแยกแล้วก็ ให้กินต่างหากนะครับเพราะว่าลดการ การปะทะระหว่าง หมูตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ถ้าเขา ปะทะกันหลายสิมันสิเฮ็ดให้เรา หมูของเรา แท้งนะครับตัวเมียสิแท้งนะครับ ระยะที่เขาตั้งท้องนะครับควรอาหารควรอย่าให้ขาดนะครับ เพราะว่าสิส่งผลต่อลูกของเขาในท้องนำว่าสิเจริญสมบูรณ์บ่นะครับ ถ้าให้กินอาหารผิด ให้กิน อาหารที่มีสารเคมีลูกในท้องสามารถแท้งได้นะครับ นี่นะของผมก็ท้องแล้วครับตัวนี้ แล้วจักพักสิค่อยแยกออกมานะครับ ตัวน้อยก็แล่นกันสองตัวนี่ครับ ค่อนข้างสิแข็งแรงแล้วครับบ่มีตัวอื่นแย่งนะครับ แต่บ่รู้ว่าสิใหญ่ขึ้นกว่านี้บ่นะครับ สำหรับหมูน้อยสองตัวนี้ แต่ก็เลี้ยงไปเบิ่งครับ ลองเบิ่งว่ามันสิใหญ่บ่นะฮะ บ่ได้ใส่หัวอาหารนะครับสำหรับตัวน้อยให้กินแบบธรรมชาตินะครับต้มอาหารแล้วก็ ให้กินผักสดนะครับ ตามที่ตัวใหญ่เพิ่นกินนี่แหละครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็นำคลิปมาฝากพี่น้องผู้ที่ติดตาม แจ็คสามัญชนแล้วก็ผู้ที่สนใจในการเลี้ยงหมูป่านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมการการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับผู้ใดที่มีคำถามแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับแต่ผม มีเวลาเสียมาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับผม